ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่บริษัท Royal Technology Thailand นะฮะซึ่งเป็นบริษัทที่ประกอบกิจการอิเล็กทรอนิกส์เพื่อการส่งออก ซึ่งวันนี้เรามาพบกับคุณปูครับคุณชุติมา มานวะนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบุคคลครับ ขอกราบเรียน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะดิฉันชุติมามานวะค่ะเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลบริษัทโรเยนเทคโนโลยีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ ครับผมเป็นไงครับบริษัทตอนนี้ ตั้งอยู่ที่ไหนยังไงครับพี่
ตั้งอยู่ที่เลขที่นะคะ35หมู่4ตำบลดอนทรายอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
บริษัท Royal เทคโนโลยีนี่เราเปิดดำเนินการมานานหรือยังฮะ
ประมาณ7 ปีแล้วค่ะ
7 ปีบางคนบอกโรเยลโอมหรือเปล่ามีความเป็นมาไปครับพี่ปูพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ค่ะก็จะเป็นเครือเดียวกันกับบริษัทโคเรนโอมค่ะแต่ว่าเราจะ
ครับ
ผลิตผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับชิป resistor ค่ะแยกออกมาอย่างเดียวค่ะ
ชิป resistor อันนี้คือผลิตภัณฑ์นี้เราใช้ในประเทศหรือเปล่าฮะ
เออบางส่วนในประเทศก็มีค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่จะสั่งส่งออกต่างประเทศค่ะ
ครับ ต่างประเทศนะฮะ
เป็นตัวต้านทานไฟฟ้าตัวชิปอะค่ะที่ใช้ในผลิตภัณฑ์ของ เครื่องไฟฟ้าโทรทัศน์ตู้เย็นนะคะแล้วก็
อ๋อ
มือถือด้วยค่ะ
แสดงว่าผลิตภัณฑ์ตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานของตลาดโลกมาก
ใช่ค่ะ
แสดงความต้องการแรงงานของบริษัทนี้ต้องเยอะทีเดียว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับตอนนี้บริษัทรับอะไรบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้บริษัทรับพนักงานฝ่ายผลิตจำนวนมากค่ะ
คุณสมบัติต้องยังไงฮะต้องม.6 ไหมต้องยังไงฮะต้องมีความสามารถความ
ป .6 ขึ้นไป
ป.6 ก็เอาแล้ว
ค่ะอ่านออกเขียนได้สายตาดีคือเราใช้ในการประกอบไม่ได้ใช้ความคิดหรืออะไรมากมายเพียงแต่ว่าประกอบผลิตภัณฑ์ให้เป็นไอตัวชิป resistor ตัวนี้ค่ะใช้ความสามารถความอดทนนิดนึงก็มาสมัครได้เลยค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ความสามารถ หลักฐานที่ต้องใช้มีอะไรบ้างพี่
ก็มีบัตรประชาชนนะคะแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านวุฒิการศึกษาแล้วก็รูปถ่าย
ฮะ ยังไม่ผ่านการเกณฑ์ทหารพี่ปูเอาไหม
ได้ค่ะ รับหมดเลยค่ะ
นอกจากฝ่ายผลิตแล้วที่ว่า100 อัตราพี่ปูมีรับอะไรบ้างครับ
ก็มีล่ามจีนค่ะ
ล่ามจีน
ค่ะเรามีชาวต่างชาติอยู่ด้วยเป็นชาวจีนไต้หวันนะคะ8
อ๋อเยอะไหมพี่
คนไม่เยอะ
8 คนต้องใช้ล่าม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีมาสมัครหรือยังฮะล่ามจีน
ก็ มีบ้างค่ะมีแล้วแต่มันยังไม่เพียงพอขอเพิ่มเติมค่ะ
เหรอฮะ อ๋อ ก็คือใครที่ ล่ามจีนผมถามนิดนึงต้องใช้วุฒิไหมต้องจบปริญญาตรีทางด้านภาษาต้องอะไรไหม
ใช่ค่ะใช่เราจะเน้นตรงค่ะค่ะ
ต้องจบเลย โอ้โหเสียว่ายากพอสมควรเนาะโอ้แต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้ภาษาจีนเด็กๆก็เริ่มเรียนแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะรู้สึก
ครับ อีกตำแหน่งหนึ่งที่ยังเป็นที่ต้องการอยู่ของที่นี่คือ
วิศวกรค่ะตอนนี้
อิเล็กทรอนิกส์
ใช่ค่ะราคาวิศวกร
ครับ รับกี่คนพี่
3 ตำแหน่งค่ะ
รายละเอียดต้องยังไงพี่ต้องจบปริญญาตรีทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ต้องอะไรยังไงครับพี่
ค่ะจบปริญญาตรีนะคะทางด้านของอิเล็กทรอนิกส์
อืม
ไฟฟ้านะคะอุตสาหกรรมได้
ไฟฟ้า ครับมีประสบการณ์ไหมฮะ
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะมาเรียนรู้ได้ได้ค่ะได้
เด็กจบใหม่ก็เอา ได้หมดเลยสนใจก็
ใช่ค่ะ มาสมัครได้เลยค่ะ
มาสมัครได้เลย
ค่ะ
สวัสดิการบอกที่นี่ดีมากๆเลย มีสวัสดิการยังไงบ้างพี่
สวัสดิการของเราก็จะ ถ้าเป็นรายวันนะคะก็330 บาทต่อวันนะคะจะมี
อืม
เบี้ยขยันให้ด้วย600 บาท
600 ต่อเดือนนะ
ค่ะ ต่อเดือนค่ะต่อเดือน
คือถ้าหยุดไม่หยุดเลยเนี่ย600รับไปเลย
ใช่ค่ะถ้าหยุด1 วันก็ได้300 บาท
หยุด1 วันได้300หยุด2 วัน
หมดเลย
อด
ค่ะ
หยุด3 วันโดนตัดเงินเดือนไหมพี่
ไม่ก็
ไม่ตัด
คือตัดค่าแรงอะค่ะค่าแรงที่ไม่ได้มา
ค่าแรงอ๋อ อ่ะนอกจากเบี้ยประหยัดแล้วมีอะไรอีกพี่
ก็จะมีค่ารถ
ค่ารถ
22 บาทต่อวันแล้วก็มีค่าข้าว10
22 บาท
บาทต่อวันค่ะแล้วก็จะมีกระบาย50
10 บาท
บาท
อืมคืออยู่กะบ่ายนี้ได้50
กระดึก
บาท
ค่ะกระดึก150 บาท
เห็นว่ามีอะไรนะวันเกิดด้วย
มีของขวัญวันเกิดให้ด้วยค่ะสำหรับพนักงานที่ผ่านโปรแล้วค่ะ
ผ่านโปรแล้วพี่สนใจอยากสมัครติดต่อช่องทางยังไงครับพี่
เข้ามาสมัครด้วยตัวเองได้เลยค่ะที่บริษัทโรยัลเทคโนโลยีค่ะ
ครับ ผมอยู่ต่างจังหวัดผมอยากสมัครอ่ะ มีช่องทางไหมฮะ
ก็ ตัวนี้เราจะมีประกาศ ในจัดหางานค่ะ
ครับ